สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าของคนคนหนึ่งนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 9 ท่านผู้ฟังทุกท่าน เชื่อเรื่องการบวชไหมครับ ส่วนตัว ผมเชื่อครับ โดยที่ชายไทย สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย จะต้องบวช เพื่อทดแทนบุญคุณ ให้แก่บิดามารดา โดยมีความเชื่อที่ว่า บิดามารดาจะได้เกาะชายผ้าเหลืองไปขึ้นสวรรค์ วันนี้ ผมจะขอมาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการบวชของผมนะครับ ผมได้มีโอกาสไปบวชที่วัดวัดหนึ่ง ในจังหวัดลำพูนครับ วัดนี้เป็นวัดป่า ขึ้นชื่อว่าวัดป่า ก็ต้องเข้าไปอยู่ในป่าหน่อย ซึ่ง อยู่ห่างไกลจากผู้คนพอสมควร โดยที่วัดแห่งนี้ มีกฎระเบียบค่อนข้างเคร่งครัดนะครับ โดยกฎที่ว่าคือ 1. ผู้ที่จะมาบวชเนี่ย จะต้องท่องจำคำขอบวชให้ได้ด้วยตนเอง ห้ามใช้สคริปต์หรือจดใส่ฝ่ามืออะไรใดๆทั้งนั้น หากท่องไม่ได้ หลวงพ่อก็จะไม่บวชให้นะครับ และส่วนข้อที่2 วัดนี้ฉันเพียงวันละมื้อเท่านั้น ผมได้มีโอกาสเข้าไปกราบหลวงพ่อ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้ เพื่อที่จะบอกกล่าวท่านว่าจะมาขอบวชที่นี่ ท่านก็ได้แจ้งผม อย่างที่ผมบอกทุกท่านไป ผมตบปากรับคำโดยไม่มีลังเลแม้แต่น้อย เพราะว่าใจที่อยากจะบวชเพื่อให้เป็นมหากุศล เป็นบุญไปถึงบิดามารดา โดยเมื่อมาถึงวันแรก หลวงพ่อท่านก็บอกกับผมว่า โยม อยู่วัดเลยละกันนะ ลองอยู่ก่อนสัก7 วัน ก่อนที่จะบวช กันตาย เวลาจะบวชเนี่ย มารมันเยอะ เดี๋ยวจะไม่ได้บวชเอา ผมก็ตกปากรับคำท่าน โดยในช่วงนั้น มีญาติโยม ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหน ได้นิมนต์หลวงพ่อท่านหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าท่านเก่งเกี่ยวกับกรรมฐาน การทำสมาธิต่างๆ ญาติโยมเหล่านี้ ได้เชิญท่านมาสอน เกี่ยวกับกรรมฐาน ซึ่งเป็นโชคดีของผมมากๆเลย ที่ได้เรียนด้วย โดยขณะ7วันที่อยู่วัดนั้น ก็ยึดหลักกินน้อย พูดน้อย นอนน้อย ภาวนามาก โดยเข้านอน โดยประมาณเที่ยงคืน แล้วก็ตื่นนอนในเวลาตีสี่ หลังจากนั้น 6 โมงก็เดินตามหลวงพ่อหลวงพี่ และเณรน้อยไปบิณฑบาตกัน วัดที่ผมมาบวชแห่งนี้ เป็นวัดที่ไม่ใหญ่มาก ตั้งลึกเข้าไปในเขาห่างไกลจากบ้านผู้คนพอสมควร โดยภายใน7วันที่ตอนมาอยู่ที่วัดนั้น ผมได้นอนอาคารตึก ที่เป็นที่รับรองแขก มีห้องหับให้นอนสบาย มีไฟฟ้าใช้ และมีห้องน้ำในตัวตึกเลย และแล้ว วันที่ผมรอคอยก็มาถึง วันที่บวช ผมท่องจำคำขอบวชได้อย่างขึ้นใจ โดยไม่มีติดขัดเลยแม้แต่น้อย ซึ่งพอหลังจากบวชแล้ว ผมก็ต้องย้ายไปอยู่ที่กุฏิ และก่อนหน้านั้นเอง ที่วัดนั้น ได้มีเณรตัวเล็กๆ อายุประมาณ 10-12 ขวบ ซึ่งเจ้าอาวาสทางแถบอีสานท่านส่งมาให้หลวงพ่อดูแล สั่งสอน เกี่ยวกับนิสัย เพราะว่าเด็กพวกนี้ค่อนข้างดื้อ ระหว่างที่ผมจะต้องย้ายไปที่กุฏินั้น ผมก็เห็นเณรกลุ่มหนึ่ง กับท่านรองเจ้าอาวาส เดินออกมาจากกุฏิหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นกุฏิเล็กๆ โดยที่พวกเณรน้อย ต่างขนของ ออกมาจากกุฏินั้นด้วย ผมมองได้ว่าสิ่งที่เณรขนออกมานั้น มันคือเตียงเหล็กอันเล็กๆ ซึ่งไม่สูงมาก ผมก็ถามท่านรองเจ้าอาวาสว่า หลวงพ่อครับ จะให้ผมอยู่กุฏิไหน หลวงพ่อท่านก็ชี้ไปที่กุฏิหลังเล็กๆ ที่พวกเณรน้อยกำลังขนของออกมา ซึ่งกุฏิที่ผมอยู่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ ระหว่างที่ท่านรองเจ้าอาวาสเดินเข้าไปดูในกุฏิ ซึ่งไปตรวจความเรียบร้อยให้ผม เณรน้อยคนหนึ่ง ก็เดินมา แล้วก็บอกผมว่า พี่ พี่จะนอนกุฏินี้จริงเหรอ ผีดุนะ ผมก็คิดในใจ แน่ เณรเล่นกันซะแล้ว เข้าใจอามนะเณร แล้วพอท่านรองเจ้าอาวาสเดินออกมา ผมก็ถามหลวงพ่อว่า ตกลง ให้ผมนอนกุฏินี้ใช่ไหมครับ ท่านก็ตอบว่าใช่ จากคำที่เณรพูดเล่นตะกี้ ผมก็อดที่จะถามหลวงพ่อไม่ได้ ก็โดยถามเป็นทีเล่นทีจริงว่า หลวงพ่อครับ กุฏินี้เนี่ย เขาว่าผีดุจริงหรือเปล่าครับ ท่านรองเจ้าอาวาสทำหน้านิ่ง แล้วก็ตอบผมว่า จริง เนี่ย พวกเณรน่ะอยู่กันไม่ได้เลย ที่ขนของกันออกไปนั่นแหละ บอกว่านอนอยู่ดีๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาลากลงจากเตียง ก็เลยมาขออาตมา จะย้ายไปนอนที่อื่น ไปขอไปนอนที่ตึกใหญ่แทน ผมซึ่งเป็นพระใหม่ ก็จึงถามหลวงพ่ออีกครั้งว่า หลวงพ่อแกล้งอำผมเล่นใช่ไหมครับเนี่ย มันจริงเหรอครับหลวงพ่อที่เณรพูดมา หลวงพ่อครุ่นคิดสักพัก ท่านก็จึงตอบมาว่า จริงไม่จริงอาตมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าที่ผ่านมา เณรกี่รูปกี่รูปไปอยู่ไปพักในนั้น ก็อยู่ไม่ได้กันสักคน พระบวชใหม่มา ก็โดนกันทุกราย อาตมาก็ไม่เคยเข้าไปนอนที่กุฏินั้นสักที แต่หลวงพ่อท่านสั่งมาว่า ให้พระใหม่นอนที่กุฏินี้ ก็นี่แหละครับ วันแรก และคืนแรกของผมที่เป็นพระใหม่ คืนวันนั้น หลังจากที่พวกโยมแม่กลับไปแล้ว ผมที่เป็นพระใหม่ ก็นั่งทำสมาธิ ทำวัดเย็น เสร็จแล้วก็เดินจงกรม ในกุฏิใหม่ ที่ไม่มีไฟฟ้า มีเพียงแสงจากเทียนเล่มเล็กๆ เพียงเล่มเดียวเท่านั้น เมื่อทำวัดเย็นเสร็จ ผมก็นั่งสมาธิเดินจงกรม นั่งไปได้ถึงประมาณสัก5 ทุ่ม ก็เริ่มจะง่วงนอน กุฏิที่ผมอยู่นั้น ก็ค่อนข้างจะห่างไกลจากกุฏิตึกที่พวกเณรหรือว่าญาติโยมอยู่พอสมควร บรรยากาศก็วังเวงมืดๆทึมๆ เพราะว่าไม่มีไฟฟ้า แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ในขณะที่กำลังจะจำวัดนั้น ผมก็สวดมนต์ สวดบทอิติปิโส พาหุง แล้วก็ปิดท้ายด้วยเตาะแผ่เมตตา แล้วก็ถึงจะจำวัด พอจำวัดไปได้สักพักหนึ่ง ก็มีเสียงคนมาเคาะประตู ซึ่งเสียงนี้ก็ทำให้ผมตื่นขึ้น ผมสงสัย ก็เลยเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่าไม่มีใครเลยสักคน ผมก็จึงกลับมาจำวัดต่อ พอเวลาผ่านไปอีก1 ชั่วโมง เสียงเคาะก็กลับมาอีก ซึ่งเวลาในขณะนั้นก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะ 2:00 เห็นจะได้ ผมก็หงุดหงิด แล้วก็เริ่มสงสัยว่าใครมันมาเล่นพิเรนอะไรอย่างนี้ ใจหนึ่งก็เริ่มโมโหขึ้นมาเล็กน้อย พอคิดว่าเณรน้อยมารับน้องใหม่เอาซะแล้ว กะว่าออกไปดูคราวนี้ ถ้าจับได้แล้วก็จะขอเขกกะโหลกสักที ผมจึงเดินไปเปิดประตูอีกครั้ง แต่ภาพที่เห็นก็มีแต่ความว่างเปล่ากับความมืดและเสียงจิ้งหรีดยามค่ำคืนเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นเณร เณรก็คงจะไม่ตื่นมาแกล้งอะไรขนาดนี้ เพราะว่าเดี๋ยวตี 4 ตี 5ก็ตึงตื่นออกมาไปเตรียมบิณฑบาตกัน และแล้วจนพอถึงที่นาฬิกาปลุกตอนเช้า ผมซึ่งเป็นพระก็ตื่นมาทำวัดเช้า และเตรียมตัวออกไปบิณฑบาตเหมือนเดิม ไอ้เจ้าพวกเณรน้อยที่เคยอยู่กุฏินั้น รีบวิ่งมารุมถามผมกันใหญ่ว่า หลวงพี่หลวงพี่ เป็นไงบ้างครับ เจออะไรบ้างไหม ผมก็แกล้งดุเณรน้อยไปว่า เณร มาแกล้งหลวงพี่อย่างเงี้ยมันบาปนะ หลวงพี่จำวัดไม่ได้เลยเนี่ย ทำไมเณรถึงมาแกล้งหลวงพี่แบบนี้มันบาปนะรู้ไหม เณรทุกคนก็ทำหน้างง แล้วก็ตอบผมมาว่า หลวงพี่กลางคืนน่ากลัวจะตาย ผมจะลงมาที่กุฏินั้นกันทำไม ขืนลงมา ก็โดนผีหลอกกันแย่สิ ไอ้พวกเณรที่ไปอยู่รอบที่แล้ว ขนของออกมาเล่าให้ฟังให้มันกลับไปอยู่อีกมันก็ไม่กลับแถมตังให้มันก็ไม่เอา ผมได้ยินดังนั้นก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาเล็กๆแต่อีกใจก็คิดว่า ไอ้เจ้าเณรพวกเนี้ยแสบใช่ย่อยมาแกล้งผมไม่พอยังโกหกพระอีกก็เลยขู่ไปอีกว่า เอาเถอะน่า ใครโกหกนะแกล้งพระด้วย บาปสองเท่านะเณร เณรพวกนั้นก็เลยจ่อยกันไปเป็นแถบๆในขณะที่เป็นพระผมก็ตั้งใจภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิ คิดอยู่อย่างเดียวว่าการมาบวชนี้ จะตั้งใจทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มากที่สุดเพื่อเป็นกุศล อุทิศให้แก่โยมพ่อที่เสียชีวิตไป และเผื่อบุญกุศลจากความตั้งใจนี้ จะส่งผลให้โยมแม่มีสุขภาพดี ตอนอยู่ในผ้าเหลืองผมบอกได้เลยว่าไม่เคยทำผิดศีลและไม่เคยมีความคิดที่ไม่ดีในหนึ่งอาทิตย์แรกกับกุฏิใหม่แห่งนั้น เสียงเคาะ ก็ยังมีมาประมาณ3วันเห็นจะได้ หนักเข้าหนักเข้าก็มีเสียงอะไรก็ไม่รู้ตกใส่หลังคาดังสนั่นกลางดึกทั้งเสียงเคาะและเสียงอะไรตกใส่หลังคา สลับกันมาคืนเว้นคืน มาไม่เป็นเวลาเลย สักครั้งเดียวเหมือนมาทดสอบอะไรผมสักอย่างจนมีอยู่วันหนึ่งผมก็เริ่มจะทนไม่ไหวเพราะว่าอาการหลับไม่ค่อยสนิทจะขอย้ายมันก็คงจะไม่ดีครั้งนี้ตั้งใจจะจับให้ได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเณร หรือจะเป็นผีก็ขอเจอจังๆสักครั้งละกัน จนคืนวันที่7ที่ผมอยู่ที่วัดนี่แหละครับ รอบนี้ เสียงเคาะประตู ดังมากแถมยังมีเสียงเรียกอีกต่างหากผมก็ตั้งใจว่าจะจับไอ้คนแกล้ง หรือว่าถ้าเป็นผีก็อยากจะเจอจังๆสักทีเหมือนกัน แต่อีกใจ ก็นึกกลัวขึ้นมาเล็กๆว่าคนที่มาเคาะนั้น จะเป็นโจรหรือเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ครั้งนี้เนี่ย ผมนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิเสียงเคาะนั้นมันเพิ่งมาดังตอน4 ทุ่มเพียงแค่นั้นเอง เมื่อเสียงเคาะดังขึ้น ผมก็จึงรีบไปเปิดประตูขึ้นมาทันที และในขณะที่เปิดประตูออกไปนั้น ภาพที่เห็นก็คือ โยมน้าของผมเองครับ โยมน้า ไปงานเลี้ยงรุ่นพร้อมกับเมาแอ ขับรถไม่ไหวนึกขึ้นได้ ว่าที่สุดท้ายที่จะพอพึ่งได้ ก็เลยมาขอนอนกับพระซะงั้น ผมซึ่งเป็นพระก็เลยให้ท่านมานอนด้วยด้วยฤทธิ์สุราและความเมาพอโยมน้ามาถึงหัวถึงหมอนปุ๊บ ก็ผลอยหลับไปในทันทีผมซึ่งเป็นพระก็นั่งสมาธิอีกสักพัก พอถึงเวลาเที่ยงคืน ผมก็ถึงจะจำวัดคืนนี้ค่อนข้างแปลกเนื่องจากไม่มีเสียงเคาะอะไรใดๆมาเลย จึงทำให้ผม ได้หลับสบายหลับอิ่มขึ้นมาหน่อย แต่พอรุ่งเช้ามาประมาณตี 4เห็นจะได้โยมน้าของผมอยู่ดีๆก็สะดุ้งตื่นมาด้วยความตกใจพร้อมกับปลุกผมขึ้นมาด้วย ผมก็ถามโยมน้าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องปลุกผมขึ้นมา และทำท่าตกอกตกใจอะไรขนาดนั้นด้วย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ สิ่งที่น้าบอกกับผม ท่านบอกว่าอยู่ดีๆ ก็ฝัน ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางของเขาเหมือนไม่พอใจ แล้วก็โกรธเอาเป็นมากๆเลยในฝันนั้นผู้หญิงคนนั้นตวาด และไล่น้าผมให้ออกไปจากกุฏินี้แถมไม่พอ ยังเดินปรี่เข้ามาบีบคอซ้ำอีกต่างหากหน้าตาของเขามีความโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากเหมือนไม่พอใจ ที่น้าผมเมาแล้วมาทำอะไรลุ่มล่ามที่วัดแห่งนี้ ผมได้ยินดังนั้น ยิ่งทำให้เชื่อเข้าไปใหญ่เลยว่าที่กุฏิแห่งนี้มีผีจริงๆหลังจากที่นั่งคุยกันสักพัก ในขณะนั้น ก็เช้า พอที่จะไปบิณฑบาตแล้วพอดี โยมน้าของผมก็เลยขอติดตามที่จะไปส่งพระไปบิณฑบาตด้วย โดยที่จะไปช่วยถือของหรือที่เรียกว่าเป็นเด็กวัดนั่นเองล่ะครับ ผมได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ ไม่ได้บอกใครเพราะคิดว่าหากพูดไปแล้ว มันเหมือนความเพ้อเจ้อ หรือว่าอวดอุตริอะไรสักอย่างมากกว่าก่อนออกไปบิณฑบาต หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเห็นคุณน้าผม ท่านก็ถูกตำหนิครับหลวงพ่อท่านตำหนิว่าไม่ควรจะมานอนเป็นเพื่อนพระนะ เพราะว่าจะทำให้การปฏิบัติเนี่ยมันไม่พัฒนาขึ้น โยมน้าของผมได้อธิบายเหตุผลให้หลวงพ่อฟังพร้อมกราบขอโทษท่าน หลวงพ่อท่านก็หัวเราะชอบใจ แล้วก็ได้ย้ำอีกครั้งว่า ไม่ต้องมานอนเป็นเพื่อนพระใหม่เขาหรอกไม่ต้องห่วงเขาให้เขาปฏิบัติไปผมซึ่งเป็นพระใหม่ ใจตอนนั้นก็อยากจะถามหลวงพ่อให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ว่ามันคืออะไรกันแน่ที่อยู่ในกุฏิหลังนั้น เล่นกวนผมซะไม่ได้หลับไม่ได้นอน ถึงจะไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตน แต่ก็เคาะเคาะจนต้องตื่นซะบ่อยๆ และเหตุการณ์ที่น้าผมเจอ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความบังเอิญ หรือว่าเป็นเพราะฤทธิ์สุรา โดยส่วนตัวแล้ว ผมเป็นคนไม่เคยแขวนพระครับ แต่ว่า ผมได้นำเส้นผมของพ่อผม ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้ว มาใส่กรอบเลี่ยมเงินพกติดตัวไว้ตลอดเวลา โดยที่ตอนที่ยังไม่ได้บวช ผมนำเส้นผมของพ่อ มาแขวนคอห้อยคอไว้ไปทุกที่ แต่ว่าพอเป็นพระแล้ว ก็พกเส้นผมของพ่อมาด้วย โดยเปลี่ยนมาเป็นที่หนีบพระแทน หลังจากที่โยมน้าได้กลับไปแล้ว ผมก็ยังมานั่งครุ่นคิดคาใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่หาย ว่าในสิ่งที่ผมเจอกับที่กุฏิใหม่นั้น มันเป็นเหตุบังเอิญ หรือมันคืออะไรกันแน่ เสียงเคาะที่ดังแบบไม่มีเหตุผล เสียงสิ่งของที่ตกลงมาใส่หลังคา ในคืนวันนั้น ในขณะที่ผมสวดมนต์แผ่เมตตาและกำลังจะนอน ผมก็จึงได้อธิษฐานว่า หากต้องการบุญกุศล หรือหากมีตัวตนอยู่ในกุฏินี้จริงๆ ผมขอสัญญา ว่าถ้าผมอยู่ในเพศบรรพชิตนี้ จะไม่นำความเสื่อมเสียอะไรใดๆมาสู่วัดเด็ดขาด และจะตั้งใจปฏิบัติอุทิศส่วนกุศล ไปให้เขา หรือคนคนนั้นที่มาแสดงหรือต้องการจะบอกอะไรผมบางอย่างหรือเปล่า ผมจึงตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็บอกไปแบบนั้นครับ และเมื่อผมตั้งจิตอธิษฐาน และก้มกราบลง3ครั้ง ในครั้งสุดท้ายที่ผมก้มลงกราบ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เทียนที่ผมตั้งไว้เพื่อให้แสงสว่างเพียงเล่มเดียวในกุฏินั้น อยู่ดีๆเขาก็ดับลงโดยแบบไม่มีสาเหตุ ทั้งๆที่ประตูกุฏิก็ไม่ได้เปิดไว้ และในตอนนั้นก็ไม่มีลมแม้แต่น้อย หลังจากที่ผม อยู่ที่กุฏิผีสิงนั้น ได้เป็นเวลา2 อาทิตย์แล้ว ท่านเจ้าอาวาส ก็ได้เรียกผมไปพบ หลวงพ่อท่านถามผมว่า เป็นไงบ้างพระใหม่ พอไหวไหม ผมก็ตอบหลวงพ่อท่านไปว่า โอ้ สบายครับหลวงพ่อ กุฏินี้ หลับสบายนอนเย็นสบาย ไม่มีปัญหาอะไรครับ หลวงพ่อท่าน จึงยิ้มด้วยความพอใจ แล้วก็ทิ้งท้ายบอกผมมาว่า ประพฤติดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะพระ เหมือนหลวงพ่อท่านจะรู้อะไรบางอย่าง แต่ผมก็ไม่กล้าถามท่านอยู่ดีครับ เพราะว่าถามไป ก็กลัวว่าจะเป็นเรื่อง เพ้อเจ้อ หรือเรื่องอุตริอะไรหรือเปล่า ในสิ่งที่ผมไปเจอมา ก็เลยไม่ได้ถามท่านต่อ แต่หลังจากที่ผมตั้งจิตอธิษฐานในครั้งนั้นแล้ว หลังจากวันนั้นมา ไม่เคยมีเสียงเคาะ ไม่เคยมีเสียงอะไรตกใส่หลังคา มากวนใจผม ในยามกลางคืนอีกเลย จนถึงวันที่ผมสึก ซึ่งผมเอง ก็รักษาสัญญา ตามที่ตั้งใจไว้ ไม่มีบิดพลิ้วแม้แต่น้อยครับ เรื่องนี้ เป็นประสบการณ์ที่ผมได้เจอมานะครับ อาจจะไม่น่ากลัว แต่ว่าก็อยากจะแชร์ให้ทุกๆท่านฟัง ผมเป็นคนเชื่อเรื่องผีครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้เชื่อโดยแบบไร้เหตุผลหรืออะไร เรียกว่าเชื่อแต่ไม่ลบหลู่ แต่ที่แล้วแล้วมานอกจากเจอไอ้ตัวดำ กับคุณลุงคนนั้น ผมก็ไม่เคยเจอผีเป็นตัวเป็นตนอีกเลยครับ ยอมรับเลยว่าตอนเด็กๆนี่กลัวผีมาก แต่พอโตมาในช่วงวัยหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่กลัวไปแล้วครับ แต่พอไม่กลัว มันก็มักจะมีเหตุการณ์แปลกๆ มาให้ประสบพบเจอแบบนี้เสมอๆเลยครับ